การต่างๆก็คิดว่าเราก็จะสนับสนุนให้ท่านทำงานให้ได้นะครับนะ สำหรับ ก็ ในโอกาสนี้ขอต้อนรับท่านประธานครับทาง คุณอัศนาวี มุคุลัก ครับ ขอพวกเราตบมือต้อนรับท่านนิดนึงครับ คือผมได้เรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดท่านใหม่ซึ่งเป็น คนของอ่าวลึกนะครับคนท่านได้มาพบปะพวกเรานะครับเพราะว่าทาง ผู้นำศาสนาเนี่ย ในพื้นที่ของเราเนี่ยเราก็มีทั้งพุทธทั้งอิสลามนะครับก็จะเป็น องค์กรที่มีความ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็ขอความสันติสุข จงมีแด่ท่านนายอำเภอ อ่าวลึก หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณท่านนายอำเภอ อ่าวลึก ที่กรุณาให้ผม มีโอกาสได้มาพบปะ กับผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้ ขอเรียนว่า ความตั้งใจของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนี้กับผมก็ได้เรียนเชิญ กรรมการอิสลามประจำจังหวัดซึ่งอยู่ในเขตอำเภออ่าวลึก ก็มีท่านฮะยีรุนบุญชู ครับและก็มีท่านธนศักดิ์แดงหนำ ก็มีท่านตัญญาเดชาย ครับอีกสองท่านท่านก็มีภารกิจไม่สามารถที่จะมาร่วมในวันนี้ได้ ก็มีท่านอาจารย์ บุสันสนกิจเจ้าของโรงเรียนสันติวิทยา และก็ท่านอาจารย์ฉลาดจำดีนะครับในอำเภออ่าวลึกเราก็มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดที่รับผิดชอบดูแลพี่น้องมุสลิม นะครับ ห้าท่านด้วยกัน ในส่วนจังหวัดกระบี่เราก็มี ทั้งหมดสามสิบท่าน ซึ่งได้มีการคัดเลือกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ทั่วประเทศก็มีทั้งหมด สามสิบเก้า จังหวัดนะครับ เมื่อได้รับคัดเลือก ได้รับฉันทานุมัติจากคณะกรรมการ ก็มีความตั้งใจที่จะพบปะกับองค์กรทุกองค์กร ซึ่งถือว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ขอความร่วม นะครับท่านผู้ปกครองท้องถิ่น ถือว่าเป็นสำคัญหลักในการช่วยให้ระบบการทำงานในชุมชน อย่างน้อยท่านก็เป็นสำคัญหลักในหมู่บ้าน ครับพี่น้องครับ ทราบดีอยู่ว่าอำเภออ่าวลึกซึ่งเป็นอำเภอที่ผม ที่ผม พื้นเพพี่น้องมุสลิมของเราก็มีอยู่ส่วนมากนะครับในแต่อำเภอครับ ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ปัจจุบันนะครับนักวิชาการศาสนาอิสลาม ซึ่ง ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยุคนี้เป็นยุค แห่งภัยอันตรายและเป็นยุคแห่งความชั่วร้าย ซึ่งเราทุกคนจะต้องร่วมร่วมมือกันในการที่จะต่อต้านสิ่งเหล่านั้น สังคมของเรากำลังตกอยู่ท่ามกลางกระแส ของการรุกรานทางวัฒนธรรม ความย่ำแย่ทางสังคม และความตกต่างทางศีลธรรมที่นับวันยิ่งเพิ่มทวีคูณและโหมกระหน่ำมาจากทุกทิศทุกทาง กับเพื่อเผาผลาญทำลายพลังศรัทธา และความเป็นอยู่ทางเรา หรือแม้แต่ใน รอบๆตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการก่ออาชญากรรม ปัญหาการผิดประเวณีปัญหาการพนันและปัญหายาเสพติด ซึ่งกำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ ภาวะทางสังคมเช่นนี้ องค์กรพื้นฐานของสังคมไทย นะครับซึ่งเริ่มจากครอบครัว วัดมัสยิดและโรงเรียน คือองค์กรแรกๆครับที่จะต้องเข้ามามีบุคลากรสำคัญ จะต้องเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของชาติ ถ้าหากเยาวชนของเรา ถูก ทำลายนะในทางสติปัญญาในทางสมองแล้ว อนาคตต่อไป ท่านผู้ มีเกียรติทุกท่านท่านลองหลับตาดูว่าอนาคตของอนาคตต่อไปเราจะ มีความหวังฝากความหวังไว้กับใครนะครับฉะนั้นในตรงนี้เราจำเป็นจะต้องเริ่มต้นที่จะต้องขจัดไปเลวร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ยาเสพติดเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตทำลายสังคมทำลายชาติ สามสี่วันที่ผ่านมาได้เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ก็ได้เรียนในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนี่แหละ ท่านบอกว่าจังหวัดกระบี่ของเราตอนนี้ ก็เป็นจังหวัดต้นๆท่านก็พูดนิดเดียวพูดไม่มากแต่มีความหมายลึกๆท่านบอกว่ากระบี่ตอนนี้ไม่มีเครดิต เงินสด คำว่าเงินสดแสดงเห็นว่า จ่ายสด ทุกคนทุกฝ่ายผู้ที่ประกอบการในเรื่อง เกี่ยวกับยาเสพติดเขาก็หลั่งไหลมาในจังหวัดกระบี่ถือว่าเป็น เป็นสถานที่นะครับ สามารถนะครับทำประโยชน์ได้มากในเรื่องของการ
เพื่อที่จะให้ทางผู้ใหญ่ก็จะได้มี กำลังใจพลังในการที่จะทำงาน ในตำแหน่งของผู้ใหญ่บ้านต่อไปนะครับนะ